นะครับ พร้อมไหมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่สิงห์ดำอานนท์ กลิ่นแก้วครับ ประธานกลุ่มสปปสครับ
เอาดึกแล้วเวทีเป็นของเรา <laughs> เวทีเป็นของเราแล้ว เออ มีแต่พวกเราเท่านั้นเลย ก็ยังทักทายพี่น้องสปปสครับ พี่น้องคบท พี่น้องกองทัพธรรม นะครับ แม้น หลายท่านกลับไปหลับนอน ที่คอนโดแล้วนะครับแต่ ก็ต้องสวัสดียามดึกๆนะครับอ๋อยังมีพี่เขาอีกคนหนึ่งนะครับ <laughs> นี่อยู่แฟนคลับนโรดเขานะครับ ตอนนี้ ทักษิณชินวัตรได้รับใบบริสุทธิ์ยัง ใครรู้จักมั่งใบใบบริสุทธิ์คือใบอะไร ใบที่เขาพ้นโทษแล้วนะครับ ถ้าทักษิณได้รับใบบริสุทธิ์แล้วเนี่ย ต้องบอกผมด้วยนะ เพราะ ตอนนี้ถ้ายังไม่รับใบบริสุทธิ์แสดงว่า ทักษิณชินวัตรนี่ยังเป็นนักโทษชายทักษิณชินวัตรอยู่นะครับพี่น้องครับ เมื่อมันได้รับใบบริสุทธิ์แล้วเราจะไปเรียกแบบนั้นไม่ได้นะ เราต้องเรียกว่านายทักษิณชินวัตร เมื่อก่อนนี้ถ้าเป็นอะไรนะพันตำรวจเอกใช่ไหมพันตำรวจโท นะครับ โดนปลดหมดแล้วนี่ใช่ไหม เออตอนแรกผมเข้าใจว่าคอรชยุคนั้นจะเอาจริงนะ เข้าใจว่าอย่างนั้น ทำไปทำมาเอาแล้วใคร ดีลไว้ทักษิณกลับมาวะ ประชาชนแม่งมันไล่กันแทบเป็นแทบตายไม่ใช่แทบเป็นแทบตายตายนะครับ เสียเลือดเสียเนื้อนะครับ เสียชีวิตนะ ทำไปทำมาทักษิณมันกลับมาเฉยเลย ใครมันคนเอามาวะ เอามันกลับไปด้วย <laughs> นะครับ ประชาชนเขาสู้กันเอาเป็นเอาตายนะครับ โดน ทำลายไปตั้งกี่ชีวิต ป่านนี้ เขาต้อง วิญญาณเขาจะได้รับรับรู้หรือไม่ว่าที่เขาสู้ไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เขาเสียชีวิตไปเนี่ย ตอนนี้ ทักษิณกลับมาแล้วนะ แล้วตายเมื่อปีห้าสามอีก ใช่ไหม บ้านเมืองเราถูกเผาถูกทำลาย ด้วย ฝีมือของพวก คนพวกนี้ใช่ไหม เออ พวกเราเนี่ยไม่เคยเผาบ้านเผาเมืองตัวเองนะ แต่ พวกคนเหล่านี้ หลังจากที่เขาประกาศ ยกเลิกการชุมนุมปีนั้นใช่ไหมปีห้าสาม ปีไหนวะจำไม่ได้แล้วเนี่ย เยอะเหลือเกิน นะครับหลายขั้นตอน เออปีไหนวะที่ที่มันเผาเนี่ยเผา ห้าสามมาแหละนะครับ ปีรัฐบาลของอภิสิทธิ์ใช่ไหม ที่มัน ไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์ ที่จริงทำไปทำมาเนี่ยนะนักการเมืองเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลหรือฝ่ายค้านนะ พอมันได้เป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็ลืมพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนสู้เพื่อมันแทบเป็นแทบตายเพื่อที่จะหวังฝากฝีฝากไข้ ใช่ไหม พอทำไปทำมา พอได้เป็นรัฐบาล พอได้เป็น ใหญ่เป็นโต หาแม่งมันลืมประชาชนที่สู้กับมันมานะครับ เช่น ปัจจุบันนี้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ นักการเมืองที่เรา ชื่นชอบพรรคการเมืองที่เราชื่นชอบนะครับ ก็ลืมพวกเราหมดแล้วมั้งลืมยัง ก็น่าจะลืมแล้วนะ ต่อไปนี่ผมว่า เราเลือก หมอเขียวดีไหม เอาเลือกหมอเขียวกับหมอวรงค์ไปบริหารประเทศดีกว่าดีไหม <laughs> ใช่ไหมหมอเขียวก็สู้จริงนะสู้เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหลพี่น้องประชาชนนะ นะครับ เออพรรคอะไรพรรคสัมมา สัมมาปฏิสัมมาธิปไตยนะครับเพราะเลือกพรรคหมอเขียวดีกว่า ให้หมอเขียวไปบริหารประเทศดู กลัวอะไรเพราะว่ารัฐมนตรีของหมอเขียวเนี่ยทำงานฟรีอ่ะใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมไม่ต้องเสียเงินเดือนเอาเงินเดือนทั้งหมดไปให้คนจนเลย ใช่ไหม เออ เวทีเวทีคบทเนี่ยเหมือนกับ เป็นเวทีที่ กว้างขวางคอรัฐบาลนะใช่ไหม เป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่เลยนะ ผมบอกได้เลยว่า ผมสังเกตดูนะว่า ไม่ว่ารัฐบาลจะเคลื่อนไหวอะไรไม่ว่ารัฐบาลจะจะ มีนโยบายออกมาแล้วก็ แถลงนโยบายหรือว่าการประชุมครม.เวทีคบทเนี่ย จะเอามาดักคอรัฐบาลนะครับ เมื่อกี้ท่านนัทเซอร์บอกนะครับว่าถ้าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ทางเวทีคบท สปสและกองทัพธรรมเนี่ยพวกเราเนี่ยก็จะไม่ได้ขัดข้องกับรัฐบาลถูกต้องไหม แต่ถ้าหาประโยชน์ให้ประชาชนไม่ได้แล้ว ทำให้ประเทศเสียหาย เวทีนี้ เป็นเวทีที่พูดความจริง แล้วก็ เราต้องคัดค้าน เราจะต้องขวางคอมันอย่าให้มันได้ สร้างหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนอีกสร้างความลำบากให้กับประเทศชาติอีกครับ คดีจำนำข้าวยังทำยังใช้หนี้ไม่หมดเลยครับพี่น้องครับ นี่มันกลับมารอบนี้สร้างความวุ่นวาย นะครับ สร้างมันจะมาสร้างหนี้ใหม่อีกแล้ว นะครับ นี่ผม เวลาผมขึ้นเวทีเนี่ย ขึ้นหลังนโรจน์นี่ก็ดีนะผมว่า เพราะว่าเวลานโรจน์ร้องเพลงหรือเวลานโรจน์พูดเนี่ย ได้เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ผมชอบเพลงนโรจน์มากเลยที่เพลงเพลงอะไรนะพลังคนดีใช่ไหมเออพลังคนดีมี มีบอกว่าคปทเนี่ยถือแบบ คล้ายๆความหมายว่าถือธงนำนะครับแล้วก็มีกองทัพธรรมแล้วก็สบสที่ปกป้องสถาบันนะครับเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ จังหวะไม่แรงมากแล้วก็ เอาผมเป็นนักวิจารณ์เพลงไปเลย ขอไปนโรจน์ด้วยนะ <laughs> ครับ จังหวะไม่แรงมากแต่ว่าเป็นเพลงที่ปลุกเร้าจิตใจพี่น้องประชาชนได้ดีนะครับพี่น้องครับ ผมฟังนั่งฟังแล้วก็ รู้สึกซึ้งแล้วก็อยากจะอยู่เวทีเนี่ยอยู่นานๆแต่จริงๆก็อยู่อยู่แล้วนะครับไม่ใช่อยากอยู่อยู่อยู่แล้วครับอยู่จนกว่า เราจะได้รับชัยชนะครับพี่น้อง ว่าอะไรนะ อ๋อ พอได้ฟังเอาเอาพูดถึงนโรจน์ก่อน นะครับพอได้ฟังนโรจน์เนี่ยนะครับฟังนโรจน์มาตั้งหลายวันแล้ว ผมลืมพูดไปว่านโรจน์พูดถึงพลังงาน นะครับนโรจน์นี่เหมือนกับผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ที่ติดตามเรื่องพลังงานนะครับขอพูด อาจจะพูดไม่หมดที่นโรจน์พูดนะครับแต่ฟังว่าแจ้งผมหมายถึงว่า นโรจน์บอกว่าพลังงานที่อยู่ที่ท้องทะเลตอนนั้นเราพูดถึงเรื่องเกาะกูดกันใช่ไหม เออพี่น้องอย่าลืมเรื่องเกาะกูดด้วยนะ ต้องติดตามเรื่องเกาะกูดด้วย นะครับ นโรจน์ก็บอกอยู่นะครับว่าพลังงานที่อยู่ใต้ท้องทะเลเราไม่ต้องไปทำอะไรมันไม่ต้องเอาขึ้นมาใช่ไหม พลังงานที่มีอยู่เนี่ยใช้ให้มันเป็นประโยชน์แล้วก็ ใช้ให้ ให้มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับ เหมือนรัฐบาลนี้รัฐบาลเพื่อไทย เขาบอกว่าเขาได้เป็นรัฐบาล เมื่อได้เป็นรัฐบาลแล้วค่าน้ำค่าไฟค่าประปาค่าน้ำมันก็จะลดทันทีถูกต้องไหม และลดหรือยัง แล้ว ทีนี้นะครับ รัฐบาล นี้ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย นะครับโดยให้ ท่าน อะไรว่าพลังงาน ท่านพีรพันธ์นะครับดูแลกระทรวงพลังงาน นะครับ ดูแลกระทรวงพลังงานนะครับทีนี้เขาจะโทษใครอ่ะ ตอนนี้พอของขึ้นเนี่ย ที่จริงมันเกี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์ถูกต้องไหม เอากระทรวงพาณิชย์ไอ้ตอนตอนนี้ไข่กี่ ใบเท่าไหร่ ใบละหกบาทกับพี่น้อง ตอนที่ เวทีนี้ตั้งขึ้นมาใหม่ๆสปปสเนี่ยตั้งใจว่าเราจะเจียวไข่ทอด ทอดไข่เจียวไข่ไข่คน นะครับเพราะว่าสิ่งที่ทำง่ายและทำถูกที่สุดก็คือไข่นะครับ ตอนนี้เราทำไม่ได้แล้ว นะครับ ต้องหาวัตถุอื่นมาทำเพื่อให้จะได้มี ปริมาณเลี้ยงพี่น้องมวลชนพี่น้องประชาชนที่มาชุมนุม นะครับ เพราะตอนนี้ไข่ ขึ้น ขึ้นและไข่แพงไง นะครับ พี่อ้วนรู้เปล่า พี่อ้วนภูมิธรรมนะครับ พรุ่งนี้ ผมทราบข่าวมาว่าหมูจะขึ้นราคาอีกแล้วครับพี่น้องครับ พอทีนี้ พลังงานก็ พาณิชย์เขาก็โทษพลังงาน ใช่ไหม การขนส่งแพงอ่ะ ค่าน้ำมันมันแพงอ่ะ ใช่ไหม ค่าน้ำมันมันแพงขนส่งแพง ไข่มันก็เลยต้องขึ้นไง สินค้ามันต้องขึ้นตามไง เมื่อก่อนนี้พวกเราใช้แรงงาน มาม่าห่อหนึ่ง ห้าบาท นะครับตอนนี้มาม่าหกบาทถ้ามีไข่อีกฟองหนึ่ง ก็เป็นสิบสองบาท ใช่ไหม ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับมาม่าเดี๋ยวนี้มันราคาใกล้เคียงกันเลยนะ ดีที่ว่ามาม่ามันซื้อมาเก็บได้ไว้หลายวันไงนะครับ นี่แหละก็คืออีกวันสองวันนี้เออพรุ่งนี้ หมูจะขึ้นราคาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเวลามันขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ลดลงแล้ว นะครับ พอมันไม่ลดลงมาแล้วก็ตอนนี้กระทรวงสองกระทรวงเนี่ย ขอโทษใครอ่ะ โทษกันไปโทษกันมาอยู่แบบนี้นะครับพี่น้อง และทีนี้ คนที่เดือดร้อน คนที่รับกรรม คือใคร พี่น้องประชาชนนี่แหละครับ เนี่ยผมจะบอกว่า พอไปหาเสียง ตอนนี้ก็เช่นกัน มึงทำบอกว่าทำเพื่อพี่น้องประชาชนทำเพื่อประชาชนทำเพื่อประชาชน นะครับ ผมจะบอกว่า ให้มึงหยุดทำเพื่อประชาชนด้วยทีเถอะ <laughs> มึงยิ่งทำกูยิ่งจนเลยฮ่า นี่ก็เช่นกันนะครับพี่น้อง ทักษิณกลับมาทำให้พวกเราเนี่ย เดือดร้อน ทำไมเราจะไม่เดือดร้อนในเมื่อเรามีใจที่รักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เราไม่อยากให้ใครมาทำลายสิ่งที่เรารักและเราหวงแหนถูกต้องไหมครับพี่น้องครับ เรา มีจิตใจอยู่อย่างนี้ คือเขาเรียกว่า เราสันดานของเราอะ เราไม่อยากให้ใครมาทำลายสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราหวงแหนเรารักโดยที่เราไม่ได้ดัดจริตถูกไหมครับ พอเราเห็นความที่ไม่ถูกต้อง เราก็ออกมา ชวนพี่น้องกันออกมา พี่น้องที่ต่อสู้กันมาเป็นสิบปียี่สิบปีนะครับ เราเกือบเกือบสิบเกือบยี่สิบปีนะใช่ไหม ตั้งแต่พันธมิตรมานะครับปีสี่แปดนะครับสี่เจ็ดสี่แปดนะครับ เราเห็นความไม่ถูกต้องแล้วเราก็ต้องออกมา คนที่ชักธงนำหน้าก็คือทางคปทใช่ไหมครับพี่น้อง เราเป็นสปสหรือว่ากองทัพธรรมเราเดินตามหลังได้แบบไม่ต้อง มีข้อแม้แล้วก็ไม่มีขัดเขินเลยในเมื่อเราทุกท่านทุกคนทำเพื่อประเทศชาติของพวกเรานะครับพี่น้อง เนี่ยพอรัฐบาลนี้ออกมานะครับ กระทรวงมหาดไทยก็เช่นกัน นะครับกระทรวงมหาดไทยก็เช่นกันบอกว่าจะปราบปรามผู้มีอิทธิพล ต้องปราบปรามไม่ได้เลยผู้มีอิทธิพล ไปบล็อกหมดเลยพวกร้านขายปืนขายอะไรเพราะมีเหตุพอมีเหตุปั๊บบล็อกมีเหตุปั๊บ ทำพอมีเหตุปั๊บทำพอไม่มีเหตุปั๊บไปออกทีวีหาแสงก่อน ถูกไหม ถ้าเหตุไม่เกิดไม่ทำ เหตุเกิดแล้วแก้ไม่ได้ ผมเคยไปช่วยพี่น้องที่ อำเภอกำแพงแสนนะครับ เรื่องที่ดินนี่ก็เกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทย นะครับเรื่องที่ทำกิน เอ้าทำไมสปสถึงไปยุ่งกับเรื่องที่ดินเรื่องที่ทำกินของพี่น้องประชาชน เพราะว่า พี่น้องประชาชนที่เขาออกมากับพวกเรานะครับเขาเดือดร้อน ผมก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วยเข้าไปดูแล ทำไปทำมากลับไปกลับมาบอกว่าที่ดินเนี่ยออกโฉนดทับซ้อน นะครับเราร้องไปถึงกระทรวงมหาดไทยป่านนี้ยังไม่แก้ไขเลยครับพี่น้องครับ เนี่ย บอกว่ามาถึงจะต้องแก้ไขให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดี นี่มีเรื่องที่สระบุรี นะครับผมไปร้อง ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแจ้งความกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเรื่อง การที่มี ผู้มีอิทธิพลหรือไม่ นะครับ นี่ท่านชฎาถ้ามาเกิดว่าท่านฟังคอปทอยู่ขณะนี้นะผมร้องเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เนี่ยร้องผ่านตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า ผมเดินร้องเรียนมา เป็น เสียรอบแล้วก็ไปแจ้งความ คดีมาตราหนึ่งสองคดีพรบคอม นะครับ ป่านนี้ยังไม่คืบหน้าเลยครับคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ก็ผมก็ไปร้องกับ ทางท่านชฎานี่แหละนะครับทางกระทรวงมหาดไทย ป่านนี้นะครับไอ้คนที่ผมคนที่ถูกร้องเนี่ยคนที่ผมไปร้องเขายัง เชิดหน้าชูตาและอยู่อย่างระโหฐาน นะครับอยู่อย่างผู้มีอิทธิพลหรือไม่เราไม่รู้ผมอยากจะให้ทางกระทรวงมหาดไทยไปตรวจสอบ บอกว่าพวกนี้แอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์ทำมาหากินหรือไม่ เนี่ยป่านนี้ยังไม่ไปตรวจสอบเลย เดี๋ยววันสองวันเนี่ยจะแจกเงินดิจิตอลเสร็จนะครับผมว่า นายกอาจจะยุบสภาหรืออาจจะอยู่ไม่ได้ นะครับและทีนี้ก็ นโยบายต่างๆของแต่ละพรรคแต่ละพรรคเนี่ยก็จะ บรรลายหายสิ้นไป ก็จะต้องไปหาเริ่มกันใหม่อีก ไปหาเสียงเริ่มกันใหม่อีก เนี่ย มันเป็นอย่างนี้จริงๆ กี่ครั้งกี่หนก็เป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ก็เลย มาพูดบนเวทีครับเรื่อง อิทธิพล การที่ว่าคนไม่เคารพต่อกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยนะครับ เป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่ เอาอย่างทักษิณชินวัตร นะครับเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า ผมตั้งคำถามไว้เนี่ยตั้งคำถามกับกระทรวงมหาดไทยเนี่ย นะครับ ข้าวของแพง ข้าวยากหมากแพง คน ประชาชนจะอยู่อย่างไรนะครับเลิกทำเพื่อกูด้วยเถอะมึงยิ่งทำกูยิ่งจนนะครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ ตอนบ่ายสามโมง ผมไปที่สน.ปทุมวัน นะครับ เพราะว่า เมื่อปีที่แล้วเนี่ยปี วันที่สิบสาม สิงหาคมนะครับนี่ ผมไปแจ้งความมาตราหนึ่งสองกับบุค กลุ่มบุคคลที่ จัดม็อบนี่แหละครับพี่น้อง เขาเรียกม็อบ ธรรมศาสตร์เพื่อการชุมนุม แล้วก็ไฟส่องอะไรเนี่ยเพื่อประชาธิปไตยอะไรทุกอย่างนี่แหละครับแต่พวกนี้มันเรียกร้อง ไป ทางพลเอกประยุทธ์ ไปชุมนุมประท้วงพลเอกประยุทธ์แต่ไม่ได้ ด่ารัฐบาล กลับไปใส่ร้ายให้ร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ วันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้วผมก็ไปดำเนินการแจ้งความ กล่าวโทษร้องทุกข์ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ จนขณะนี้ ใช้เวลาตั้งกี่เดือนสิงหาถึงถึงขณะนี้กี่เดือน เจ็ดแปดเดือนใช่ไหม เออ มาถึงขณะนี้กว่าจะคดีนี้ ได้สิ้นสุดลงกับ พนักงานสอบสวนนะครับได้ผ่านคณะกรรมการกกตรแล้วก็ผ่านคณะกรรมการขาผ่านนักวิชาการผ่านนักกฎหมายผ่าน พยานประชาชน นะครับ วันนี้ทางสน.ก็เลยเรียกผมไป ให้ไปให้การเพิ่มเติมเพื่อที่จะรวบรวมเรื่องทั้งหมดส่งให้กับ พนักงานอัยการนะครับ ก็ แสดงว่าม็อบวันที่สิบสามนะครับ วันที่สิบสาม สิงหาคม เป็นคดีมาตราหนึ่งสองเรียบร้อยแล้วครับเป็นบุคคล คนเดียวครับ วันนี้ผมถือโอกาสนะครับ ไปตามคดีของ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์คนหนึ่ง นะครับที่แปลหนังสือ สามร้อยกว่าหน้า นะครับ แปลหนังสือสามร้อยกว่าหน้าผมอ่านอยู่สามวันนะครับอ่านอยู่สามวันแต่ไม่กลางคืนก็ ไม่ถึงขนาดสามวันสามคืนหรอกอ่านอยู่สามวันแหละนะครับ ผมอ่านข้อความทั้งหมดแล้วได้ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับสน.ปทุมวันเช่นกันนะครับ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ที่สอน อยู่ที่มหาลัย นเรศวรนะครับที่พิษณุโลกใช่ไหม ใช่ไหม ก็ ผมถามว่าคดีไปถึงไหนแล้วเพราะว่าปีกว่าแล้วเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ อาจารย์เขามารับทราบข้อกล่าวหาที่ชั้นสอบสวนเสร็จก็ส่งเรื่องให้อัยการเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนั่น รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะผมจบป สี่ ผมฟันล่วงไปเรียบร้อยไปแล้วครับพี่น้อง วันนี้ผมขึ้นมาทักทายพี่น้องประชาชนพี่น้องที่ อยู่ที่นี่ปักหลักพักค้างพักค้างอยู่นี่นะครับก็ อะ พรุ่งนี้ไม่มีนี่ อ๋อผมพรุ่งนี้วันหนึ่งนะครับพี่น้อง ทางศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันผมลืมไปนะครับพรุ่งนี้ผู้ประสานงานของเราแล้วก็แอดมินนะครับ แล้วก็ น้องๆไปขึ้นศาลกันอีกอีกรอบหนึ่ง พรุ่งนี้นะครับ แม้เราไม่ได้เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษแต่ว่าเราเป็นพยานคดีนี้ ที่ขณะนี้ มันผมใช้คำว่ามันแหละเป็นสสอยู่ในสภา เนี่ยในรัฐสภาเนี่ยนะครับเป็นสสอยู่ นะพรรคสีส้มเนี่ยพรุ่งนี้มันจะไปขึ้นศาลคดีมาตราหนึ่งสองเช่นกันครับพี่น้องครับ ผัดมาหลายผัดแล้ว พรุ่งนี้มันหมดวาระที่สภาคุ้มครองแล้ว นะครับพรุ่งนี้มันต้องไปขึ้นศาล แล้วก็อีกไม่นานก็จะได้ ฟังคำพิพากษามันนะครับมาตราหนึ่งสอง ครับก็วันนี้ บอกกล่าวเล่าสิบกันประมาณนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่สวัสดีครับพี่น้องครับ